สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนหา ขั้วสวิตช์กุญแจนะครับ
วะ
ขั้นตอนแรกครับผมปรับย่านวัดไปที่ย่าน ohm นะครับ ปิดสวิตช์ไปที่ ACC
เต้ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หาขั้ว AM และ ACC ครับ
เสียบ
สองเส้นนี้คือ AM กับ ACC นะครับเดี๋ยวคีบไว้ ต่อไปหาขั้ว IG นะครับ บิดสวิตช์กุญแจไปที่ on จี้ไปที่ขั้ว AM และ ACC นะครับ แล้วหา IG เส้นนี้คือเส้น IG นะครับคีบไว้ ต่อไปหาขั้ว ST นะครับบิดสวิตช์กุญแจไปที่ start แล้วจี้ที่ IG หา ST นะครับ นะครับเส้นนี้คือ ST ต่อไปหาขั้ว ต่อไปไปหาขั้ว AM และ ACC นะครับ บิดสวิตช์กุญแจไปที่ start
แล้วก็จิ้มสตาร์ท
แล้วจี้ที่ start ไว้นะครับ เส้นไหน ที่ต่อกันแสดงว่าเป็น AM นะครับ เส้นนี้คือ AM เส้นนี้คือ ACC นะครับ
ลืม
อันนี้ AM
อันนี้ แล้วถ้าเราเขียนเป็นตัวเลข
ตัวเลขก็ได้ว่า
มึงก็จะรู้ไหมหย่องมึงเขียนอะไร
ต่อไปจะมาต่อ เข้าหลอดไฟนะครับ จากแบตเตอรี่ไปผ่านฟิวส์นะครับ
โบทพูดเลย
เข้าที่ขั้ว AM นะครับ ไฟแบตเตอรี่
มันก็ไปไหนง่ายดิ
ต่อไปขั้ว ACC ครับ เข้าที่หลอดไฟ ลงกาว ต่อไปขั้ว IG นะครับ IG ไปที่หลอดไฟแล้วลงกาว ไฟขั้ว ST นะครับ ไปที่หลอดไฟแล้วลงกาว
เขย่าก็ดัง ถ้ามึงกดล็อกอะ ถ้ามึงกดล็อกใช่ไหมเขย่ามันจะไม่ดัง ถ้ามึงกดล็อกอะเขย่ามันจะดัง ทั้งดังทั้งไฟ แล้วถ้ามึงกดอันเนี้ย มันจะดัง
ไม่ว่างถ่ายคลิปอยู่
แต่จริงๆอะมันต้องล็อกด้วย ล็อกด้วยแต่กูว่าต่อไม่เป็น กูว่าต่อได้แค่ไฟกับไอ้เนี่ย
ไปที่ล็อก
เว้ยกูถามเขาแล้วเขาไม่บอกกูอะ
ถ้าบิด ACC อ่ะ ข้อนี้ ACC นะครับ อันนี้ IG แล้วก็อันนี้ ST นะครับ เมื่อบิดสวิตช์เมื่อบิดไปที่ ST ACC จะดับนะครับ แล้วไฟ ST จะติดแทน